ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ลานอุดมพรเทรคเตอร์ทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่สวัสดี ทุกช่องทางนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับสองพันยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เช่นเคยครับผมอุดมพรเทรคเตอร์ อยู่บ้านแคนดำนะครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับบ้านแคนดำนะครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมมีรถขนาด สี่สิบ แรงม้านะครับมาให้พี่น้องได้ชมนะครับเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับมาพร้อมคันนี้มาพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ด้านหน้าแล้วก็พานหลังแล้วก็โรตารี่นะครับ ครบชุดเลยนะครับพร้อมลุยงานเลยนะครับรถที่สวยนะครับเป็นตัว Special นะครับเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด Special นะครับตัว ดี ที ก็มีนะครับจะมารีวิวตัวนี้ เป็นตัว Special เป็นตัว สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับจดทะเบียนปี หกสี่ นะครับ ใส่งานน้อยนะครับรถสวยๆสีเดิมๆนะครับสภาพเดิมทั้งคันนะครับไม่เคยแกะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับ ยางหลังเนี่ย สภาพ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ยางหน้าก็อยากหล่นจักหน่อย นะครับ คันนี้มาพร้อมเวียดท่วงล้อให้ล้อหลังทั้งคู่นะครับนี่นะครับรถสีรถสีตัวเดิมนะครับสีตัวสีเครื่องเดิมๆนะครับ นี่นะครับเบื้องน็อตครับ <coughs> น็อตยังเป็นสีทองอยู่นะครับ น็อตยังเป็นสีทองอยู่ เครื่องเดิมนะครับคลัตช์เดิมไม่เคยเปิดนะครับ คลัตช์เดิมไม่เคยเปิดครับ เบาะบ่ขาดหลังคาบ่แตกนะครับบางคนบ่มีสนิมครับ ใส่งานพันกว่าชั่วโมงครับ สติกเกอร์ใบมีดยังอยู่ครบนะครับ รถบ่ผุนะครับรถไม่เคยลงน้ำนะครับ เป็นรถไฮนะครับสวยๆนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นนะครับด้านหน้าพันหลังโรตารี่โรตารี่เป็นหนึ่งหกห้านะครับหนึ่งหกห้า อี นะครับ หนึ่งหกห้านะครับ <coughs> รถสวยๆครับสีเดิมนะครับ ผ่านมาพร้อมผ่านหานะครับ ดี เอช สองสองห้า อี Pro นะครับสูงรุ่นนะครับผ่านแน่นๆนะครับใบไม่ไหม้นะครับเบื้องใบรถครับ สีดำยังว่าท่านได้ถลอกอยู่ครับใส่งานน้อยนะครับรถคัน นี้ครับท้ายแห้งครับท้ายบ่เคยเปิดนะครับ ท้ายไม่เคยแกะนะครับท้ายเดิมฝาไฮเดิมนะครับไม่เคยเปิดสะโพกซ้ายขวาเดิมๆนะครับ <coughs> มีเบียดให้พร้อมนะครับหล่อหลังทั้งคู่นะครับสนใจโทร ศูนย์ หก สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ หก แปด ครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ หก แปด เดี๋ยวเบอร์โทรผมขึ้นไว้อยู่มุมบนนะครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ หก แปด ครับมุมบนเลยนะครับเบอร์โทรครับร้านตั้งอยู่บ้านแค้นดำนะครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับบ้านแค้นดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับอ่ารถสวยๆครับคันนี้บ่ผิดหวังครับ นี่สวยๆครับเบิ้ง เบิ้งแป๊บไฮดรอลิกหรอครับยังเป็นสีทองอยู่นะครับ บางขั้นจะดำเป็นเข่าสนิมเลยนะครับรถคันนี้เป็นสีทองครับรถสวยนะครับเบิ้งหัวน็อตครับหัวน็อตกับแป๊บยังเป็นสีทองอยู่นะครับ สีตัวเครื่องมาร์คเครื่องเดิมๆนะครับนี่สีแต้มหัวน็อตยังอยู่ครบนะครับ นี่เดิมๆคลัตช์ไม่เคยแกะนะครับสติกกงสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ นี่ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ นี่บางคนบ่เป็นสนิมนะครับบางคันเป็นสนิมนะครับนี่ สติกกงสติกเกอร์อยู่ครบบ่บ่ขาดหลังคาบ่แตกนะครับ นะสีสวยนะครับ เบิ้งน็อตแล้วครับใสกิ๊กนะครับ โรตารี่ไม่มีรั่วซึมนะครับใช้งานน้อยมากนะครับหนึ่งหกห้า อี ตาช้างตรงรุ่นนะครับ ซีลล้อหน้าเดิมทุกจุดนะครับซีลล้อหน้าไม่เคยเปิดนะครับลูกหมากเดิมโรงงานนะครับลูกหมากเนียนๆครับเดิมๆมาจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ นี่ อยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะมาร์กเดิม เครื่องเดิมนะครับรถเครื่องยนต์สวยมากนะครับ นี่ เครื่องยนต์สวยๆนะครับ เปิดราคาไว้อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทมาพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ราคานี่ถูกสุดๆเลยครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทกับสภาพแบบนี้นี่ถือว่าถูกสุดๆเลยนะครับนี่ เบิ่งเลยครับ กับรถสภาพแบบนี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นเป็นตัว เอส พี นะครับนะ ตัว เอส พี นะครับตัว ดี ที่เขาขายกันอยู่ สามแสน นิดๆถึง สองแสน กว่าถึง สามแสน นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัว เอส พี Special นะครับ <coughs> เอส พี Special นะ สีสวยครับ รถสวยมากครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งครับ นี่ เครื่องติดสตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับเครื่องที่สตาร์ทเครื่องนิ่มๆนะครับเครื่องบ่ไอน้ำบ่ดันนะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ น้ำบ่ดันนะครับ น้ำนิ่งๆนะครับ ผู้ใดหารถสวยๆนะครับไว้ใช้การใช้งานซื้อไปบ่ไอพีไอน้องนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ รถใหม่บ่มีเงิน เจ็ดแปดแสนบ่ได้ขี่นะครับรุ่นนี้ครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับจดทะเบียนปีหกสี่นะครับรถใส่งานน้อยนะครับรถสวยๆเครื่องน้ำเดิมนะครับเครื่องนิ่มๆนะครับเครื่องเกียร์ปั๊มดีไฮดรอลิกดีนะครับฟังเสียงเครื่องรถครับนิ่มมากๆนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับร้านตั้งอยู่บ้านแค้นดำนะครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ บ้านแค้นดำ อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ รถสวยๆนะครับ สนใจโทรศูนย์หกสี่ สี่ศูนย์สี่ เก้าศูนย์หกแปดครับศูนย์หกสี่ สี่ศูนย์สี่ เก้าศูนย์หกแปดครับ อ่าเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับสตาร์ทติดง่ายบ่ต้องลากบ่ต้องเผาหัวนะครับสวยๆรถสวยๆพร้อมใช้งานนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับศูนย์หกสี่ สี่ศูนย์สี่ เก้าศูนย์หกแปดครับเบอร์โทรอยู่มุมบนนะครับครับสำหรับคลิปนี้ เศร้าไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับครับสวัสดีครับ